เป็นผู้ชายนี่เป็นผู้หญิงนี่ตัวนี้เขาก็ใส่กันหลายเลยนี่
คือสิพอดีเนาะ
ก็พอดีแล้วมันแห้งหมักแล้ว
ก็พอดี
เออแต่สิเขาเห็นจำนี้พอดีแหละ
พอดีสำนี้กับโรง
คือที่ป่าจะซื้อสีไปทำโรงเรียน 260บวกให้876
ก็ล้าน
1,136,000
สวัสดีท่านผู้ชมก็พบกับสองทิพย์ channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพย์กะสิเอาภารกิจหนึ่งวันของทิพย์มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก็คือมื้อก่อนที่จะไปงานมอบของช่วยเหลือโรงเรียนบ้านสะหลันเนาะท่านผู้ชมซึ่งอันนี้ก็ภารกิจหนึ่งมื้อเนาะเคลียร์เวียกเคลียร์งานแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปมอบของโรงเรียนในมื้อต่อไปฉะนั้นก็เลยแบบเก็บบรรยากาศมาฝากเนาะท่านผู้ชมบันทึกการเฮ็ดเวียกของทิพย์ในหนึ่งมื้อบางมื้อเนาะฉะนั้นเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย กามาเริ่มอยู่จุดที่หนึ่งเนาะท่านผู้ชมก็คือมื้อนี้ได้ทิพย์กับน้องตายก็ได้เดินทางไปแก่งกอกอีกเทื่อหนึงเพื่อไปรับเงินที่ธนาคารเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาเกิบไปเปลี่ยนให้น้องซิงซ่องเนาะเพราะว่าที่ทิพย์ซื้อให้น้องมื้อก่อนมันใหญ่เนาะมันก็เลยว่าต้องได้เปลี่ยนฉะนั้นก็เลยเอามาเปลี่ยนแล้วก็ได้เติมเงินเนาะ10,000กีบ
บ่นี่มันใบน้อยหายาก
มีบ่10,000ไป
ขอเอาน้ำขอขึ้นหนึ่งเลยนะบ่ได้เอาน้ำ
สถานีที่ซองก็คือกลับมาบ้านซิงซ่องเพื่อว่าเอาเกิบมาแวให้น้องเนาะเอาแม่มาแวให้น้ำแม่อยู่บ้านเพราะว่าบ่อยากเอาไปโรงเรียนเพราะว่าเด็กน้อยหลายคนอยู่หั่น
อันนี้เขาเอาอันนี้มาไว้ซื้อๆดอกเกิบมื้อนั้นเด้มื้อนั้นมันใหญ่โพดมาไปเปลี่ยน อันนี้น่าจะพอดีเนาะสามบ่คู่มื้อนั้น
ยายพอดีอยู่
เอาคู่นั้นมาแลลองมั้งใส่แล้วบ่สังกะสีน่ะ
ยังพ่อยังไปหาซอยไม้อยู่
ยังช้อนไม้ใช่ไหมนั่น
มันดอกได้ไหมอันนั้นนั่น
อ๋อโดย
มันจะเฮิมมันนั่นเลยจ้างเขาซอยไม้เฮ้อ
เขาจ้างเขาช้อน
มันดอกเด้
เออต้องได้เอาใหม่ๆ <laughs> คิดว่าใส่แล้วสะดอกย่างเนาะ
ยัง
สังกะสียังซอยใหม่ก่อน ใหม่ดอก
ก่อนแต่ที่เห็ดใหม่
ก็สิพอดีเนาะ
ก็พอดีแล้วมันแห้งหมักแล้ว
พอดีว่าใส่อยู่บ่ตัวนี้นะ
ฮะ
อันนี้เกิบมือนั่นบ่
เออ
เอามันคือหลอกไว้แท้
จักแล้ว
คือหลอกแหละ
แต่ชื่อมาเฮ้อมันนั่นน่ะเด้
ว่าคือหลอกไว้แท้
จักแล้วมันจักแล้ว
อันนี้พอดีสามกันดูหลอกเลยเนาะซื้อแพงซื้อ หลอกไว้ขนาด
หั้นน่ะขายแพง
นี่ตัวจะชื่อมาเฮ้อมัน
ฮะ
ขายแพงหั้นนะ
ชื่อก้อนเลย
ขายแพงบ่มื้อหน้าบ่ซื้อหัน
นี่ นี่ตัวจะชื่อมาเฮ้อมันชื่อก้อนตัวนี้นี่ตัวชื่อ
เออ เออซื้อน้ำบังเออพอดีสามกันพอดีอยู่ดอกจ้ะ ถ้าเราอยากมันพอดีอะนะ อันนี้ไว้
ดีที่ละ
มาเปลี่ยนให้แล้ว <laughs> วันนี้เฮาก็สิกลับเด้อ
โดย
ยังมีเวียกต่อ
โดย
ไปต่อ
ขอบใจ
เออบ่เป็นหยัง
ขอบใจหลายๆเด้อ
เออ มื้อใดจะไปอันน่ะไปอันเฮียนอันนั้น
ไม่ใช่ค่ะ
ไปเฮียนอันนั้นมื้อใด
อ๋อประมาณ เวลา2-3 มื้อ3 มื้อ
อ๋อ2-3มื้อช่วงนี้เฮายังบ่ทันมา ต้องแม่นหลังปีใหม่ เออมื้ออื่นไปงานโรงเรียนมื้อฮื้อเดินทางขึ้นเวียงต่อไปไซสมบูรณ์ หลัง ฮอดปีใหม่จึงกลับมาบ้าน ไปทั่ว เออกลับเมื่อก่อนเมื่อเตรียมงานต่อ มื้ออื่นเฮ็ดกิจกรรมโดยเออขอบใจ
ต่อมาทิพย์ก็คือมาโรงเรียนบ้านค้อเพื่อมาเบิ่งประตูของโรงเรียนบ้านค้อเนาะเพราะว่ามาศึกษาเบิ่งว่าต้องใช้อิหยังจั่งใดเพราะว่ากำลังสิไปช่วยโรงเรียนบ้านสะลันเนาะซึ่ง
ปูเสลอปลายโรงเรียนคอมพิวเตอร์เสลอนะ ก็
เพิ่นกำลังสิเฮ็ด
โปได้นึงกันแล้วนะปลายมันก็ทำ
ประตูโรงเรียนหรือว่าป้ายโรงเรียนแบบเดียวกันนี้เนาะก็เลยมาถอดถอนบทเรียนแล้วก็มาขอคำปรึกษานำอาจารย์เพื่อซื้อเครื่องเตรียมเครื่องที่จะไปมอบให้
เออ เม็ดสาว เม็ดสาวก็พอแล้ว
สาม
มันเสือโรงเรียนเสือมือเสือนั่นแหละก็แล้วเขาไม่ต้องไปเสือตัวหนังสือสากลดอกไม่ต้องเสือหันเสือนี่หลายสำนี้แหละพอดี
สามคูณห้าสามห้าสิบห้า เออแต่สิให้เขาเฮ็ดส่ำนี้พอดีแหละ
พอดีสำนี้กับโรงเรียนบ้านนอกเขานะ
เออแล้วก็สิซื้อเสาให้เขาสองต้นแล้วก็พอเนาะ
ไปเฮ็ดตรง เออเสือเสาแล้วก็เขาก็เอาบ่อจังหวะของเขาว่าเอาดินก้อนดินจี้มาติดข้างนั้นข้างนี้สี่ด้านมันก็ใหญ่ขึ้นเลย ไม่ต้องไปซื้อเฮ็ดเพราะมันใหญ่มันนักหนาดอกมันตั้งยาก มันก็สำบายอันนี้ก็อันนั้นน่ะมันก็ตั้งเฮ็ดอันนั้นเลยแล้ว แล้วก็
นี่ก็คือเส้นทางบริเวณหนองปลาฟาเนาะท่านผู้ชมซึ่งเมืองจำพรนี่กำลังเฮ็ดสร้างทางเนาะได้ทุนมาพร้อมเดียวกับเมืองชลแต่ว่าเพิ่นสร้างนำหลังเนาะอันนี้กำลังเริ่มลงมือเฮ็ดต่อ นี่ก็คือสถานีเกือบท้ายสุดเนาะท่านผู้ชมก็คือการมาซื้อเครื่องหรือว่าอุปกรณ์ก่อสร้างที่จะไปช่วยเหลือโรงเรียนบ้านสะลันเนาะสำหรับออเดอร์อื่นๆที่เป็นเครื่องอุปกรณ์การเรียนแม่นทิพย์สั่งนำร้านแม่ทิพย์และเพิ่นก็ลงไปซื้อเครื่องมาขายให้เนาะส่วนอุปกรณ์การก่อสร้างแม่นทิพย์กำลังเริ่มสั่ง
แล้วก็บัดนี้
อันนั้นดินบล็อก60ก้อน ไปโรงเรียนสังกะสีเสาแผ่น8ฟุตแล้วก็อุปกรณ์การเรียน จัก เขียนไว้ในไส 30% ไม่เท่าแสน
เจ้าเฮ็ดเกี่ยวแก่กับอิหยังบัดนี้สิถามเพิ่นก็ผู้อยากรู้ได้บัดนี้
อ๋อเฮาเป็นยูทูบเบอร์เฮาช่วยสังคม ช่วยเรื่องโรงเรียน อันสังกะสีนี่สิไปเฮ็ดอ่างน้ำมุงอ่างน้ำเนาะแล้วก็ดินบล็อกดินบล็อกนี่
เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดอันนี้เฮ็ดประตูทางเขา
แม่น โอเคดินบล็อกนี่เพิ่นสั่ง60กับ60 60ก่อนแล้วก็ปูนนี่เอาจากอันน่ะคือมีปูนแดงบ่จำเป็นต้องมีปูนแดงติโบกซื่อๆ
อืม
มื้อนี้มีแต่เมียเจ้าของร้านอยู่เนาะ เพิ่นบ่ค่อยรู้เรื่องก่อสร้างปานใด
คนหูเราบ่อยู่คนอยู่เราบ่ฮู้
เออข้อยก็บ่ได้ แต่นี้หาจะได้เมื่อจะได้เห็นและดอกโอ้แน่เราก็หอตุก
สังกะสีเนาะมีแล้วเนาะ
นี่แหละเด้
ดินบล็อกเนาะสีมีแล้วเนาะ
อืม อืม
ละ
เขียนก็จนหยอติ
อ่ะก็มืดเท่านั้นแหละ จักอีหยังโอ้ยเมื่อคืนนี้มันบ่มีเจียแล้วก็เอาอันนี้มาเขียนเด้สังกะสีดินบล็อกโอเคไปเบิ่งสีบัดนี้ สัตว์ละมันบ่แล้ว
อันเฮ็ดอันนี้มาในแต่อันเฮิงบ่ได้เลย
เฮ็ดอันนี้มาบ่
จักปีเลย
ปีหนึ่ง ไปเบิ่ง แพนด้าไปซะมันเป็นสีอันท่าโรงเรียนนี่นะ มันบ่เป็นสีภายนอกภายในเด้นี่
สีที่เจ้าใดนี่คือสีเว้าในแนวเขียนแล้วสีขาวเนาะ แม่นบ่สีขาวแล้วก็สีอันฟ้าเนาะ เลือกตัวอย่างมีสีฟ้ากับสีขาว
ค่ะมีเรื่องอยากปรึกษาค่ะ ที่ว่าจะซื้อสีอ่ะสีไปทำ เขียนป้ายโรงเรียนอ่ะ สีไปทำป้ายโรงเรียน เขาใช้สีอะไรกัน <laughs> พื้นสีฟ้า แล้วก็ตัวหนังสือสีขาว สีน้ำมันเหรอ วิดีโอคอลได้ไหมอ่ะ เปิดได้ไหม
ฟ้าเหรอ
ใช่ พื้นสีฟ้า นี่นะ ไม่เห็นเลย เห็นทิปไหม มันทำไมไม่ ปกติเขาใส่สีตัวไหน คือที่อาจจะซื้อสีไปทำโรงเรียน ทำป้ายโรงเรียนอะ ที่เขาไปเขียนชื่อโรงเรียนนะ แล้วทีนี้นะพืชอะเป็นสีฟ้าแล้วก็ตัวหนังสือเป็นสีขาวแต่ที่แบบไม่รู้ว่ามันต้องใส่สีอะไรอ่ะ พี่รู้ใช่ไหม แม่น
เออไพ่เป็นคู่อยู่หันมึง
บ่เขาบ่ได้เป็นครูเขาช่วยเหลือสังคม
เออผมเต้นนี่เนาะ
แต่มันบ่มีนี่นะ
ตัวไหนสีฟ้า
แม่นเฮ็ดแบบนั้นเลยนะ
นี่สีขาว
สีขาวแม่นเข้าใส่สีตัวนี้บ่หรือสีตัวใด
สีนี่แล้วสีทาปูนเป็นป้ายปูนหรือป้ายไม้
ปูนเขาสิเอาดินบล็อกไปก่อเฮ็ดแบบป้ายนี่เลยจะเบิ่งป้ายนี่แล้วแม่นเลยนะ
เอาสิ
เอาได้
สีฟ้าเนาะ
มันพอบ่อันเดียวสำหรับเฮ็ด
มันต้องอย่างละอันสำนัก
เออสั่ง
อย่างละทั้งอันนี้ก็
อืม
มันก็บริยายซ้ำตัวนั้นตี
เจ้าสิไปเอาถาดมาสำหรับตอนเช้า
ท่านมาแล้วใหญ่
ซำนี้บ่มีบ่
นี่
เออเอาตุกซำนี้
กระดูกสำนีว่าสีฟ้านะ
แม่น เอาสีน้ำเงินแบบนั้นเลยได้
เออ
โอเคสัน มื้ออื่นจะเอาไปส่งเฮาก็ได้ แต่เช้าประมาณ7 โมง
เป็นโมงพอดีแล้วแหละเราดีๆแล้วเราดี
มาจัดการไหน
เจ็บหัว
เอากับวัฒนัทนั่งก่อน <laughs> ใจเย็นๆ
อันน่ะใช่แหละ
นะเรายังซอยรถยังซอยอยู่
มื้อนี้เวียกยังหลายอย่างยังบ่แล้ว
ก็เดี๋ยวก็ย่ำมา
แม่น เฮาเลยอันสร้างปูนให้เจ้าไปส่งอยู่บ้านนั่นน่ะบ้านโคงยังไปไหลเอาเงินเฮาอีก โอ้
หลายเงินมันไม่ได้
ไล่มือนะคะน่ะรูดให้เฮาแล้วไปหอดส่งตกลงกันว่าบ่ได้จ่ายเงินค่าขนส่งไปแล้วเก็บค่าขนส่งเขามีหลักฐานในวิดีโอนะไปเบิ่งคืนได้เลย
บ่โปรเกมเป็นโปรเกมนะ
ไป
โปรเกม
เออ
ลูกชาย
ได้สังกะสีอ่ะนะ
รายการที่เราให้คอยจดนะนี่แหละ
อันนี้ที่เขียนนะ
สังกะสี
มียังมียังอะไรเจ้านะ
8ฟุต 20 แผ่น
ดินบล็อก 60ก้อน
ดินบล็อก 60แม่น
ปูนเขียว3 สอบปูนแดง2สีขาว
แม่น
สีผ้า ของเด่นโซ่ป่ะ
อันนั้น ที่เอาไปเขียนอันนี้นะ
แต่สีขาวนะทั้งนั้น
เราจะไปเขียนแบบนี้
บ่เขาจะคู่ว่าป้ายมันใหญ่สำนีป่ะเลย
60ก่อน ประมาณนี้แหละ
มันใหญ่
แม่น
ตัวใหญ่โพดด้วยตัว
ตัวซีบ่
ถ้าทางนอกทางในป่ะ
บ่ทาแบบเดียวกันซื่อๆนี่นะ
คัน60ก้อนนะ
มันใหญ่โพดบ่
ทั้งหูหิวก็ได้ มันใหญ่โพดมันเรือได้
เออได้เอาสำนั้นก็ได้
เอานี
อันนั้นแล้วก็อันเสาสองอันเด้ให้มันเป็นซองขางนี่มีบ่เสา
่ เสา นี่
มีบ่เสาเท่าไหร่
เสาหนึ่ง70,000
เสาหนึ่งเอา60ตี เสาหัวฮะ
เสาหัวหนา12 2 เมตร
แมน
ขั้น10ขั้นหนา10นะแมน60มันก็น้อย
อันนี้นี่หนาเท่าไหร่นี่
ว่านี่เขาไปแต่งเอา
เอออันนี้เขาเอาดินบล็อกใส่บ่
เออไปเลยเขาแต่งเอาใหม่เขาที่จีกอโอพิก
เขาเอาอันนะเขาเอาอันนั้นซ้ำหนา12ก็ได้เอาซองเสา สองเสาเนาะ
เสา
แล้วก็ ปูนแดงนี่พ่อบ่จะว่าสำนี้นะปูน
สอง พ่อ
พ่อบ่
ปูนเขียวก่อนแล้วก็บอก
พ่อบ่นี่
60พ่อ60กว่า
ปูนแดงนี่ก็ปูนแดงเอาไปเห็นยังเนาะ
เทคาน
เทคานบ่
เทคานแล้วก็ตั้งเสาขุดคุมแท่นมัน แล้วปูนแดงลงไปแล้วก็ตั้งแล้วก็ปูนแดงถม
พอแล้วเนาะสองเปล่า
ดินทรายตัวมีอะไรเขามี
อันเพิ่นมีแล้วแม่น
โรงเรียนน่ะนะเฮาได้ไป
สลานอะไร อะไรบ่
ได้บางนี่คนบัดสลันได้ลูกเสียวมาเฮ็ดงานนำเลย
โอ้
เฮาเป็นคนเฮ็ดโครงการเลยนะบอกแล้วเฮารับโครงการมาซื้อ
เก่งเนาะ
โครงการของการศึกษาบ้านเฮาเด้จังหวัดนี่ สีขาวหนึ่งครั้ง
จักลิตรเขียนใส่แน่
1.3 ลิตร แล้วก็ โต้นี่เป็นผู้ ที่เท่าไรมันมีอีกได้ผู้หนึ่งเนาะ
ผู้ที่สอง ผู้ที่หนึ่งแม่นอ้ายเฮา
36
ปูนแดง
72ปูนเขียว33 132สักไป
ดีแล้ว เอาไปสวยคน
เอาแล้ว66 326เนาะ
64
3สอบมือ
เออ3สอบบ่
96
เออแมน
แม่นแต่ว่า
แมนดินบล็อก60ก่อน
180คูณดูละ
อันนั้นประมาณ
1,800
1,800คูณ60 108,000
เส้น10,000หรือเป็นยังไง
บวกลงอันลดลงใครแน่นี่บวกขึ้น
23คูณดู23 23
ใส่ละ
460,000แม่นบ่
23คูณเท่าไหร่
คูณ20
คูณ20เอา460,000ป้าไวกว่าจัก
บวกไปนี่ เงินบาท800ผู้ได้สานี่
ฮะ
ผู้ได้สา
อันนั้นลูกผู้เสบียงเด้น้องแม่เขาเด้
อันลูกพวกเบียงว่านี่
ลูกสาวละ
เออเอานี่ลูกสาวลามันเลย
มีน้องอีกคนนึง
กูเลย
อันนั้นได
เออพวกเบียง
เออ เป็น800,000กับอัน800เนาะ800นี่ไรเท่าได
คูณ3 3
เอาเขียนก่อนว่า800,000
800,000
876,000บวกไปก่อน
876,000
460บวก 108 96บวกให้72บวกให้140
800 บาท
876กับ800 บาท800 บาทหลายเท่าใดเอาผัดไปแต่งเงินกีบแล้ว
3 800คูณเอา260,000
อ่ะโอเค264,000 260,000 260,000ก็เขียน260,000ก่อนแล้วก็มาบวกกับตัวนี้
กระบวกนี่เลย
260,000
260,000
260บวกให้876
กาลาน
1,136,000
เออลูกพวกเวียงนี่เนาะ
แม่น
หนามันคือไหนมัน
อืม
คือเขาอยู่เปิดเขาอยู่นี่
เออ
เก่งเก่งเราเก่ง โชคสายบุญขนาดเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบรูดให้แน่เอาไปเฮ็ดบุญก็ได้1,100,000เนาะ
ที่แล้ว ของเขาอีก บักแซงไปส่งเขาจ่ายไปเลย
1,100,000
ประมาณนี้ได้จ้ะ
36
ตัวซื้อได้ละ
ทิพ
นี่ก็
ทิพดาพรแม่นเศร้าทิพก็ได้
ทิพเนาะ ทิดาวอนเนาะ
ทิพดาพร
ดาพร
ดาพร 9780
7 8
0
0
5292
2 9 2
92
เอาไว้จ้ะ
มีแต่เอาไปส่งมืออื่นก็ได้
โอ้ยเป็นห้องมุนนะ
ฮะ
เป็นห้อง
เอ้า
เขาเป็นห้องมา
เออบ่ได้ห้อง เออมันขาดมาพี่บ่
พี่นะ
เฮ้ยบ่ได้ซอด
สอนแล้วเขียนตัวเขียนบ่สอน
อันนี้หมายถึงว่าใส่ได้บ่บินนี่
ได้เขาตัวจ่ายเลย
คือ ขามันเด้
เอาตัวจ่ายเลย
เออราคาจังซี่ <laughs> จ่ายราคาแล้วนี่ จ่ายแล้วเนาะ
เอาตัวจ่ายเลย
103,000 1,136,000
เลยนะส่งให้ครบทุกอย่าง
โอเค
ตอน7 โมงเนาะ
แม่นอันนั้นมีหมู่เฮาอยู่เขาสิมาทางนี้แล้วให้เขาเอาขึ้นรถเขาก็ได้ แต่ว่ายันเขาบ่รู้จักหั้นน่ะ
ก็หัวแล้ว ก็บอกเขาว่าหานบุญสวงการค้า
บุญสวงการสร้างการค้า เออเดี๋ยวสิทำ
บ้านน้องคำก็มีอยู่หานเดียวแค่นี้
เออ
บอกแล้วก็แล้วเลย
เออก็
มึงเขาเรียนของได้เคยแล้วนี่
เดี๋ยวสิบอกเขาให้เขามาแวะก็ได้เพิ่นออกแล้ว
มึงเอาแล้ว
อันนั้นมีแต่มื้ออื่นแล้วส่งให้เฮา
แล้วตอนนี้ไปเห็ดขีดเห็ดยังของเถียกอะ ก็ว่าจะไปซอยประสานอยู่ในวัดตรงนี้นะ แม่นว่าตัวบ่ ที่อยู่เพื่อนที่เพื่อนเข้าเวลาไหน
ผู้เฒ่าบ่
เออผู้เฒ่า
ก็เฮาอันเด้เฮากำลังสิซื้อเครื่องไปให้ตื่น
คลิปนี้ก็สิฝากไว้เท่านี้เนาะท่านผู้ชมก็เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปเนาะคลิปนี้ยังบ่จบเบิ่งใน EP ต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย